Jeffy Family Channel.
สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนเร็ว
สวัสดีครับเพื่อนๆดูหนูนี่
นี่เจฟฟี่ดูทำท่า ตลกเหลือเกิน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊าป๊ากับเจฟฟี่ เราจะมารีวิวการตัดผมกันเองนะครับ วันนี้เจฟฟี่ผมยาวมากแล้วป๊าป๊าจะตัดผมให้ และเรามาดูกันว่าเจฟฟี่จะได้ทรงผมทรงไหนครับ
ลาตัดผมเสร็จแล้วป้าใจเล่นสระว่ายน้ำได้ไหมครับ
ได้สิครับ งั้นก็คือเดี๋ยวเราไปรื้อสระว่ายน้ำเก่าของเรามา มาทำความสะอาดกัน มาดูว่ามันยังเล่นได้ไหม
ใช่
โอเคปะ
ไปกัน
ไปกัน นี่ครับเพื่อนๆมา สิ่งที่ป๊าเตรียมตัดผมให้เจฟฟี่นะครับ ก็หนึ่งเลย แบตเตอเลี่ยนครับ สองจะเป็นรองหวีนะครับ เป็นเบอร์เล็กสุด แล้วก็ นี่ครับ รองหวีจะใช้สองตัวเบอร์เล็กสุดกับเบอร์รองอันเล็กสุดนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเล็กสุดนะครับ
อันนั้นมันเล่นอะไร
อันนี้จะเป็นรองอันเล็กสุดครับ
อันนี้อะไร
มาเตรียมตัวกันครับ
กัดไว้ทำไมล่ะ
อ่า นั่งตัวตรง นั่งตัวตรง
บัตรดีกา
เฉยๆก่อนเฉยๆก่อน ก้มหัว นั่งตัวตรง นั่งตัวตรง เดี๋ยวตัดผมเสร็จก็ไปเล่นน้ำกัน
ให้ป้าลงเล่นด้วยนะ
ได้เลย
หนูเล่นคนเดียวไม่ไหวหนูว่ายน้ำไม่เป็นป้าต้องว่ายน้ำกับหนู
ได้เลย ได้เลย
ป้าพาหนูว่ายน้ำนะ
ได้เลยครับ
พาหนู
มา
จะนอนใน
นั่งตัวตรง
น้ำ
นั่งตัวตรงจะเฟ่ ก้มหัว ก้มหัวหัวลง ป๊าป๊าจะ เอาแบตเตอเลี่ยนเนี่ยปัดหัวลงนะครับ เพื่อเป็นการไล่เส้นผม นี่ การตัดไล่เส้นครับ หลับตา มา
อะไรกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวเรามา
ชุบ
เดี๋ยวป๊าป๊าขอตัวตัดก่อนนะครับ เพราะว่าต้องใช้พื้นที่ในการเดินหมุนไปหมุนมา เรามาดูตอนตัดเสร็จเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ อ่า ผมที่ป๊าตัดให้เจฟฟี่ครับ จะได้ประมาณนี้เลย ไงเงยหน้าก่อนครับ เบาสบายหัวไปเยอะครับ มาเดี๋ยวไงป๊าป๊าขอตัวสระผมให้เจฟฟี่ก่อนแล้วเรามาดูเจฟฟี่เล่นสระว่ายน้ำกันครับเพื่อน
เราเพิ่งสระผม
ๆสระผมก่อนแป๊บนึง นี่ครับเพื่อนๆสระเล่นน้ำเก่าของเจฟฟี่อยู่ที่ห้องเก็บของครับ ไม่รู้ว่ายังเล่น ได้อยู่ไหมหรือรั่วหรือเปล่า
นี่
มาลองดูกันครับ ถ้ามันยังใช้ได้ลมยังเก็บได้อยู่ก็เดี๋ยวจะมาขัดมาล้างและเติมแล้วเอามาเล่นกันนะครับ เดี๋ยว ป๊าป๊าขอตัวรื้อ ของก่อนนะครับผม นี่ครับ และนี่คือสระว่ายน้ำเก่าของเจฟฟี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับที่ป๊าป๊าซื้อมาให้เจฟฟี่เล่น ดูคราบต่างๆแล้วกันเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าจะเก่าแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสระว่ายน้ำนี้จะยังจะใช้ได้อยู่ไหม ว้าวดูคราบข้างในสิครับ แต่ด้านในก็ยังสะอาดอยู่นะครับเพื่อนๆดูนี่ โอ้นี่คราบน้ำตั้งแต่ เจฟฟี่เล่นครั้งสุดท้ายเลยนะครับเนี่ย แต่พื้นด้านในก็ยังสะอาดอยู่ ถ้าจำไม่ผิด สระนี้เล่นครั้งสุดท้ายก็ น่าจะเมื่อปีที่แล้วอะครับ งั้นเราลองมาดูกันว่า สระยังใช้ได้อยู่ไหมนี่เมื่อปีที่แล้วป้า จำได้จะมีรูอยู่สามจุดนี่ครับนี่ที่ป้าปะไว้ เอากาว สาม เอ็ม อุดไว้เป็นรูเล็กๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามาปีนี้เออมันจะมีรอยรั่วเพิ่มอีกหรือเปล่า มางั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะปั๊มลมใส่เข้าไปแล้วมันยังใช้ได้อยู่ไหม มาดูกันครับ มาเรามาดูกันครับนี่เดี๋ยวป้าจะเอาตัวนี้เป่าลมครับ ยังใช้ได้อยู่นี่เดี๋ยวจะเป็น ช่องที่สองอันนี้จะเป็นช่องที่หนึ่งนะครับช่องที่สองและนี้ ชั้นที่สามครับ มาเรามาสูบลมในชั้นที่สองกัน
มาเต็มยัง
เต็มแล้วนี่ไง
ได้จับอาเ
สระยังไม่รั่วเลยยังไม่เติมน้ำลูกเดี๋ยว
ให้เพื่อนๆเห็น
นี่ครับเพื่อนๆดู
นุ่มๆเลย
สระเก่าของเจฟฟี่ที่เป็นสระเป่าลมสามชั้นยังใช้ได้อยู่ครับ
นุ่มๆมากไง
เจฟฟี่อย่าพึ่งครับมันเปื้อนลูกเดี๋ยวป๊าขัดก่อน
หนูหนูจะล้าง
นี่
แต่ป้าขัดเสร็จหนูจะล้างเอง
มาเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ขัดพื้นสระกันครับ มาครับเพื่อนๆเรามาขัดสระกันครับผมนี่เดี๋ยวใช้อันนี้นี่ สบู่แคร์ครับ นี่ครับเพื่อนๆแค่นี้สระว่ายน้ำเก่าของเรา ก็สะอาดขึ้นมาแล้วครับคราวนี้เราก็เล่นได้แล้วนี่ดูพื้นครับ ซึ่งขอบนอกนี้มันก็อาจจะไม่สะอาดมากนะครับมันขัดไม่ค่อยออก แต่เอาเป็นว่าด้านในเราสะอาดก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วครับ ใช่ไหมครับ โอเคครับงั้นเรามาเติมน้ำกัน นี่ครับเพื่อนๆหลังจากที่สระหลังจากที่เจฟฟี่ตัดผมเสร็จ ชอบไหมครับลูก
ชอบ
เอ๊ะ ตุ่มโอ้โหดูกระโดด ชอบใหญ่เลย
ลูกมือไหล
โอ้โหดูท่าดูท่าเขาเยอะจริงๆ
ลูกมือไหล ลูกมือไหลอีกครั้งลูกมือไหล เติมน้ำเต็มอีกที่
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
เป็นไข่ กระโดดแล้
โอ้โหว่ายน้ำดูเจฟฟี่ว่ายน้ำครับเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหมดูเจฟฟี่ว่ายน้ำโชว์เพื่อนๆสิครับ ว่ายน้ำโชว์ว่ายน้ำโชว์โอ้ตีขาตีขาเร็วตีขาแบบเมื่อกี้ โอ้นี่ว่ายน้ำโชว์เลย
อะไรน้ำ
สนุกไหมครับ
ทัดลูก
โอ้โหดูนอนเล่นเลย โอ้นอนสบายนอนสบาย เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่สระเก่าของเราก็ยังใช้ได้ ตีว่าสระเนี้ยอยู่กับป๊าป๊ากับเจฟฟี่มาประมาณ สองปีกว่าแล้วนะครับ เพราะสระนี้ซื้อมาตอนเจฟฟี่อายุสองขวบ กินน้ำไม่ได้นะลูก ห้ามกินนะ บ้วนได้ ดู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 นี่จระเข้หรือเปล่าเนี่ย ทำท่าจระเข้สิ ดูท่าจระเข้ท่าจระเข้โอ้โหจระเข้กระโดด ชอบไปเลยจระเข้
กระโดดเหมือนไปเดอร์แมน
กระโดดแบบไหน
กระโดดชงไปเดอร์แมน
โอ้โหกระโดดแบบสไปเดอร์แมน ร้ายกาจจริงๆ โอ้โหวิ่งในน้ำวิ่งในน้ำ หนูดูเจฟฟี่วิ่งในน้ำนะครับเพื่อนๆ ไหนถ้าถ้าว่ายแบบฉลามได้ไหมลูกโอ้ย ว่ายน้ำโชว์ว่ายน้ำโชว์เพื่อนๆแล้วว่ายน้ำ
ขึ้นไหนมา
คลื่นใหญ่มา
ไปตรงนั้น
ว่ายน้ำสนุกเลยครับ นี่ นี่ก็เป็นวิธีคลายร้อนของเจฟฟี่กับป๊าป๊าของวันนี้นะครับ คลายร้อนสิ่งแรกเลยคือเราตัดผม เออและสิ่งที่สองคือเราก็เอาสระเก่ามาสูบลมและเติมน้ำให้เจฟฟี่เล่นครับ
ปลา
แค่นี้เจฟฟี่ก็คลายร้อนไปได้เยอะเลยครับเพื่อนๆ นี่โอ้โหกำลังนอนว่ายครับท่าฉลามนี่ท่าฉลามของเจฟฟี่ครับเพื่อนๆ ที่ท่าอะไร ท่านอนนอนเล่น ว่ายน้ำโชว์ว่ายน้ำโชว์สิ
ดูไอ้จ้าเพื่อนเพื่อน
โอ้โหวิ่งในน้ำ ไร้กาดวิ่งในน้ำ
เมื่อกี้กิ้งเลยน้ำ
อืม กิ้งกิ้งค่ะโอ้โหดิ้นไปดิ้นมา มาเจฟฟี่
เห็นไหมเพื่อนๆ เมื่อกี้กิ้งแล้วนะครับเพื่อนๆ
โอ้โห
วันจูพี่ไปไป
มาเจฟฟี่มาหันหน้ามา อ่าถ้าเพื่อนๆถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง
เจฟฟี่ Family Channel ด้วยนะครับ
งานคลิปนี้ป๊าป๊ากับเจฟฟี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เจฟฟี่บ๊ายบายเพื่อนเร็ว
บ๊ายบาย
โอ้โห
ที่ไหนนะจังสนุก
เล่นเล่นสนุกใหญ่เชียว ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่อง Jeffy Family Channel ด้วยนะครับ